สวัสดีครับผม BuzzLightYearbly นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Clash of Clans ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็อยู่บ้าน BuzzLightYearbly บ้านมืดกันครับโอเคเราก็จะมาตีกันต่อภารกิจสิบวันสิบไม้ของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ถ้วยผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าสิบไม้วันนี้เราจะได้ถ้วยไปเท่าไหร่กันโอเคมาเริ่มกันเลยจัดไปไม้ที่หนึ่งเริ่ม อ่า นี่ผมก็เล่นแบบว่าในในคอมแล้วนะในไหนเราก็ โหลดมาใหม่แล้วเราก็ต้องจัด เฮ้ย ใส่มังกรไปสองตัวเลยนะ <laughs> โอเค ดูว่าเราจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับอันนี้มีสองฝั่งนะ พอถ้วยเริ่มสูงแล้วก็แบบเจอบ้านเริ่มตึงขึ้นแล้วนะครับ นี้ก็น่าจะไหวชิว ถ้าเจอสองฝั่งเราก็จะได้ห้าสิบถ้วยครับ โอเค ตาที่สองเริ่ม มันให้รีวิวตอนนี้คือไม่โอเคนะครับ <laughs> ยังไม่ว่างนะ คนกำลังทำภารกิจ มาตั้งแต่แบบว่าขึ้นถ้วยมาประมาณเกือบใกล้ สองพัน นี่คือเจอบ้านจัดจัดดีแล้วนะ คือใช้ได้ คือเราเจอสองฝั่งอย่างนี้คุ้มนะครับเราจะได้ถ้วยเยอะ ตรงนี้เราก็น่าจะได้หกดาวตลอดนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเต็มทุกทุกน่าจะทุกไม้อยู่ <laughs> อ่ายังไม่พร้อม โอเค อันที่สามจัดไป ยังไม่สะดวกนะครับ อันนี้จากตาที่สามเราก็น่าจะแบบเจอบ้านสองฝั่งยาวแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคเลยเราจะได้ถ้วยเยอะๆสิบวันนี้เราจะถึง สามพัน ถ้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอสองฝั่งอย่างนี้ก็น่าจะถึงนะ จัดไปตาที่สี่ ลุยอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เหมือนจะลงแบบว่าทหารแบบลากลากยาวพืชอย่างนี้ไม่ได้กดค้าง ต้องลงคลิกทีละตัวนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ถือว่า ก็ใช้ตีดีอยู่นะ ในคอม อันนี้ตาที่ไหนสี่ใช่ไหมเนี่ยลืมซะละ คือถ้าพืชปุ๊บอะเราต้องกดแบบค้างไว้ก่อนแล้วคราวนี้ มันจะติดกันไวเลย ก็ใช้ได้อยู่เนาะ ถือว่าตีดี หรือเรายังไม่ถนัด ยังไม่ชินแน่ จะไปตาที่ห้าไปต่อเนื่อง อ่า เหมือนต้อง เริ่มต้องต้องเริ่มเล็งใช้มังกรดีๆแล้วนะ รู้สึกว่า จะไปตาที่หกครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เจอแบบสองฟากตลอดเลยโอเคเลย ชอบเลยแบบนี้ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ห้าสิบถ้วยยาวๆไป ไปตาที่เจ็ด รู้สึกว่าหลังๆเราต้องเริ่มลงแบบสวยๆแล้วนะ อ่า ทหารเราจะเหลือน้อย ว้าวเริ่มบ้านใหญ่นะครับทุกคน นี่เป็นคอปเตอร์มั้ง รู้สึกว่าจะตีนานขึ้นนะอ่าเริ่มเจอบ้านแล้วนี่ โอเคแต่เราก็ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เสียงคนตีแคนอยู่ตลอดเวลานะ โอเคจัดไป ตาสิบแปด อันนี้เห็นแบบว่าเมาส์ cursor ผมสวยๆนี่คือผมโหลด โหลดใน Windows มานะครับ เราก็หาแบบว่าที่สวยๆมาใช้นะจะได้แบบมีสีสันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูจืดชืดไป เราก็ยังได้หกดาวเต็มอยู่ตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะตีพลาดได้ตอนไหน ก็น่าจะ ใสๆอยู่นะตอนนี้ โอเคต่อไปตาที่เก้า โอ้โหบ้านเริ่มกว้างขึ้นนะครับทุกคน เดินไปตรงนี้กันเลย เราก็ยังไหวนะสบายสบาย ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าทหารเหลือครบไปฝั่งหนึ่งก็สบายอยู่ แต่ถ้าน้อยวันนี้ก็ไม่ไหวน่าจะ ไม่โอเค จบไปตาสุดท้าย ตาที่สิบ ลุย พอลงพืชแล้วทหารเราจะติดกันไม่เหมือนเราลงทีละ ทีละนี่นะ ทีละหน่วยนะ ต้องรีบใช้ต้องรีบใช้ ว้าวตาสุดท้ายทหารเราเหลือน้อยนะเหลือน้อย เลือดเลือดแบบว่าโลมาก แต่น่าจะได้สามดาวอยู่แล้ว หกดาว สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม โอเค ก็อาจจะแบบว่ามีงงๆเล็กน้อยนะเพราะว่าตีในคอม โหลดมาใหม่ โอเคสำหรับวันที่ห้าก็ได้มาเท่านี้ จะอยู่นะครับ ก็สิบไม้ก็ห้าสิบถ้วย ก็เป็นห้าร้อยถ้วย แล้วก็หัก ของเขาแบบว่าอย่างละสิบถ้วยสิบถ้วยก็โอเค ก็ได้มาประมาณนี้ ตอนนั้นจะตีจบ โอเค ถ้วยก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับก็ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย แล้วตอนแรกจากเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม อ่าโอเค โอเคครับสำหรับวันที่ห้าก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่วันที่หก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย